สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ช่องของ one Trader ค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมาทำการนะคะฝากถอนบัญชีของ Exness นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งสำหรับวิธีการนะคะเป็นวิธีการอัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ บอกเลยว่าสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาอธิบายให้อย่างละเอียดนั่นเองค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ Exness นะคะ สามารถที่จะสมัครผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับวิธีการเปิดบัญชีนะคะ วิธีการสมัครเนี่ยก็จะมีขึ้นอยู่ในคลิปนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าครบจบในที่เดียวนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆนะคะ เป็นโบรกเกอร์เด่นของประเทศไทยเนี่ยบอกเลยว่า Exness นะคะก็คืออีกหนึ่งโบรกที่โบให้ความสนใจนะคะ แล้วก็เป็นโบรกยอดนิยมของประเทศเราด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งสำหรับวิธีการง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการฝากเงินก่อนนั่นเองค่ะไหนที่มีบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทำตามโบได้เลยนะ วิธีการง่ายๆนะคะ เราจะมาเริ่มต้นจากการเข้าสู่ระบบก่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Exness นะคะทุกคน และเราจะกรอกนะคะในส่วนของอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการฝากเงินนั่นเอง ซึ่งสำหรับตอนแรกเลยเนี่ยหลังจากที่เราล็อกอินเข้าบัญชีมาแล้วนะคะ เขาจะมาปรากฏที่หน้าพอร์ตเทรดของเรานั่นเอง ซึ่งสำหรับหน้าพอร์ตเทรดของเรานะคะ จะอยู่ที่บัญชีของฉันค่ะทุกคน ซึ่งหลังจากที่เรากดฝากเงินเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ในส่วนของ คิว อาร์ Code ก็คือสแกนได้ง่ายๆเลยนะคะ ในส่วนของ Bitcoin นะคะ ที่นี่เราก็รับเช่นเดียวกันนะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนของ เอ ที เอ็ม นะคะ หรือแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย ที่มันเป็นแอปเกี่ยวกับการเงินนะคะ ซึ่งสิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะสำหรับคนไทยอย่างเรานะคะ คือสแกน คิว อาร์ Code ไปเลยค่ะ จบนะคะ ง่ายเลยนะคะทุกคน สำหรับวิธีการนะคะ ให้เรากดเลือกไปที่ไทย คิว อาร์ Payment นะคะ แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นั่นเองค่ะ หลังจากที่ขึ้นมาหน้าของการฝากเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเลือกบัญชีนั่นเองว่าเรานะคะจะเอาเข้าไปที่บัญชีไหนนะคะ เลือกบัญชี เอ็ม ที ไฟว์ เรียบร้อยแล้วเนี่ย และทำการกรอกจำนวนเงินนะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นค่าของ ยู เอส ดี นั่นเองนะคะ และให้เราทำการกดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือจะเป็นการสรุปหน้านะคะ รายละเอียดว่าโอเคเราต้องการที่จะฝากเงินเท่าไหร่นะคะ รูปแบบแบบไหนนะคะ อย่างที่โบเลือกไปเนี่ยก็คือรูปแบบของการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลยนะคะ เรทค่าเงินตอนนี้เลยค่ะทุกคน หลังจากที่เรานะคะดูข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราทำการนะคะกดยืนยันได้เลยค่ะ ก็จะมี คิว อาร์ Code นะคะขึ้นมาให้เราทำการสแกนนั่นเองค่ะทุกคน หรือถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่ทำในโทรศัพท์มือถือเลยนะคะ ก็สามารถที่จะกดคำว่า ดาวน์โหลด คิว อาร์ Code นี้นะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ในคลังรูปภาพของเรานั่นเอง ให้เรานะคะทำการเข้าสู่ระบบของธนาคารนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพนะคะเพื่อมาสแกน คิว อาร์ Code เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะสำหรับการฝากเงินนั่นเอง ซึ่งสำหรับวิธีการฝากเงินนะคะ ง่ายมากเลยแล้วก็เงินนะคะเข้าทันทีเลยนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสาม นาทีเนี่ยก็คือลองรีใหม่นะคะเอ่อรีเว็บไซต์ใหม่นะคะ ลองล็อกอินพอร์ตใหม่เนี่ยก็คือเงินจะเข้าแล้วนะคะเราค่อนข้างชอบตรงที่ว่าระบบหลังบ้านนะคะเขาค่อนข้างรวดเร็วทันใจเออมันเลยทำให้เราเนี่ยไม่ไม่มีความกังวลนะคะว่าเฮ้ยเงินมันจะหายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะหลังจากที่เราได้วิธีการฝากเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการถอนเงินกันบ้างดีกว่านะคะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยสำหรับนักเทรดของเรานะคะเทรดแล้วก็ต้องถอนด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวิธีการถอนเงินนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้เราเนี่ยไปกดเลือกคำว่าถอนเงินได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเลือกคำว่าถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามาเลือกเลยว่าเราจะถอนแบบไหนนะคะ ถอนเข้าถอนเข้าแอปไหนนะคะ สิ่งที่ง่ายที่สุดเอาง่ายที่สุดไปเลยนะคะ คือถอนเข้าบัญชีธนาคารของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เราเลือกอันแรกเลยคือ Online Banking Payment นะคะ ให้เรากดไปเลยค่ะหนึ่งที หลังจากที่เรากดไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะจะมีบัญชีนะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะถอนเงินจากบัญชีไหนนั่นเอง แล้วก็ให้เรานะคะใส่จำนวนเงินได้เลย ซึ่งถอนเงินนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งเหรียญเองค่ะทุกคน คือน้อยก็ถอนได้ เงินน้อยกำไรได้น้อยก็ถอนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทุนเริ่มต้นนะคะ ก็ไม่ได้จำกัดเลยว่าจะต้องเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะคะ เรามือใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาทดลองนะคะ เข้ามาหาความรู้แล้วก็มาเทรดกันได้นะคะทุกคน หลังจากที่เรากรอกจำนวนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะขึ้นเป็นเงินไทยให้เรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องที่เราจะใช้กรอกนะคะ คือช่องของ ยู เอส ดี ค่ะทุกคน หลังจากที่เรากรอกจำนวนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามากดคำว่าดำเนินการต่อได้เลยค่ะ พอเรากดดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีการสรุปรายละเอียดมาให้นะว่าเราต้องการที่จะถอนแบบไหนนะคะ แล้วก็จะมีจำนวนเงินขึ้นมาให้นะคะ และสิ่งที่เขาจะใช้เนี่ยคือรหัสนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยรหัสตรงนี้นะคะ จะมีเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือเป็นเบอร์โทรของเราค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเวลาที่เรากดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรารอ เอส เอ็ม เอส นะคะ จากโบรกเกอร์ของ Exness นะคะ เขาจะมีรหัสผ่านทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะคะ ให้เรามากรอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้รับรหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเขาก็จะขึ้นว่าการยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ และให้เราทำการกดยืนยันได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาใส่ชื่อธนาคารนั่นเอง อย่างส่วนตัวของโบนะคะ โบใช้เป็นธนาคารของกสิกรไทยนะ แล้วก็ให้เรานะคะใส่หมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลของเราเท่านั้นเลยนะคะ ซึ่งการถอนเนี่ยไม่ได้ยากเลยแบบง่ายมากนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดยืนยันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยทำการกรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่เช็คให้ดีๆนะทุกคน เพราะว่านี้สำคัญนะคะ เช็คเช็คเรื่องของธนาคารนะคะ เช็คเรื่องของหมายเลขบัญชีนะคะ เช็คให้ดีๆนะ ให้ถูกต้องนะคะ แล้วเราก็ทำการกดยืนยันได้เลยค่ะ ซึ่งโบลองถอนแล้วนะคะ ระยะเวลาการถอนของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าเอาใจสาย day trade แบบโบมากเลย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะคะเป็นวิธีการฝากถอนอัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ ของโบ Exness นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โบด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย